ให้เบิ่งคลิปผ่องพรรณให้จบ แล้วก็เบิ่งอันผู้สนับสนุนให้ผ่องพรรณนำแน่จ้ะเนาะ เพื่อสิได้สนับสนุนผ่องพรรณไปนำเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจอีก พร้อมที่สิซอยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สู้จ้ะพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ทุกคนเฮ็ดได้คือกันหมดพี่น้องจ๋า เวลาทุกคนท่อกันพี่น้อง พู้นจ้ะ หลวงพี่เพิ่นอยู่พู้นบ่เห็นดอกเนาะ เพิ่นยืนใส่บาตรอยู่พู้นพี่น้อง ยืนบิณฑบาตเหลืองๆ พู้นจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลๆ พู้น พร้อมที่สิซอยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สู้จ้ะพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ทุกคนเฮ็ดได้คือกันหมดพี่น้องจ๋า เวลาทุกคนท่อกัน พร้อมที่สิซอยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สู้จ้ะพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ทุกคนเฮ็ดได้คือกันหมดพี่น้องจ๋า เวลาทุกคนท่อกันพี่น้องจ๋าเนาะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณชมรมไทบ้านมิตรจีดีทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเลยเด้อ ที่เนาะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ผ่องพรรณมาปิดไฟหน้าบ้านเลยจ้ะพี่น้อง เทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพรรณก็ใส่บาตรไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ผ่องพรรณก็มาดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คือเก่าเหมือนเดิมสดชื่นจ้ะ มื้อนี้ผ่องพรรณก็มีข่าวดีมาแจ้งข่าวให้พี่ๆ เป็นให้ผ่องพรรณสำเร็จในมื้อนี้ บรรยากาศนี่ก็สดชื่นพี่น้องจ๋า สุขสมหวังปังๆ ทุกคนจ้ะ พี่ไลฟ์สดที่ว่าขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เนาะ ผ่องพรรณก็บ่ได้ไลฟ์เลยจ้ะ พอผ่านแล้วผ่องพรรณก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์เลยเนาะ ผ่องพรรณก็ขอขอบคุณนำหม่องนี้พี่น้องจ๋า ไปพี่น้องพู้นจ้ะ หลวงพี่เพิ่นอยู่พู้นบ่เห็นดอกเนาะ เพิ่นยืนใส่บาตรอยู่พู้นพี่น้อง ยืนบิณฑบาตเหลืองๆ พู้นจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลๆ พู้น ผ่องพรรณก็ใส่บาตรไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ผ่องพรรณก็มาดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คือเก่าเหมือนเดิมสดชื่นจ้ะ มื้อนี้ผ่องพรรณก็มีข่าวดีมาแจ้งข่าวให้พี่ๆ พี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณจากใจจ้า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์พี่น้องเนาะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ผ่องพรรณมาปิดไฟหน้าบ้านเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณจากใจจ้า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์พี่น้องจ๋า ตอนนี้ผ่องพรรณจบแล้วก็ผ่านสตรีมแล้วเรียบร้อย ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกเนาะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ผ่องพรรณมาปิดไฟหน้าบ้านเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเนาะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อพี่น้องเด้อ เห็นคลิปผ่องพรรณแล้วก็อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านพี่น้องจ๋า บ่กดไลค์บ่กดคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยัง ผ่องพรรณขอแค่ว่า ให้เบิ่งคลิปผ่องพรรณให้จบ แล้วก็เบิ่งอันผู้สนับสนุนให้ผ่องพรรณนำแน่จ้ะเนาะ เพื่อสิได้สนับสนุนผ่องพรรณไปนำเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจอีกทีพี่น้องจ๋าเนาะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณชมรมไทบ้านมิตรจีดีทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเลยเด้อ ที่ ที่เพื่อนทุกคนได้รู้เนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกคนพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณผ่านสตรีมแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ดีใจแฮงพี่น้อง ตรวจสอบอยู่ 3 มื้อพี่น้องจ๋าเนาะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อพี่น้องเด้อ เห็นคลิปผ่องพรรณแล้วก็อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านพี่น้องจ๋า บ่กดไลค์บ่กดคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยัง ผ่องพรรณขอแค่ว่าพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณจากใจจ้า เลิฟๆทุกโปรไฟล์ ได้คือกันพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณก็เฮ็ดได้ ผ่องพรรณเฮ็ดเข้างานตั้งแต่ 7 โมงครึ่งพี่น้อง 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนจ้ะ ขอบคุณจากใจอีหลี ขอบคุณชุมชนชาวบ้านมิตรคีรีจ้ะพี่น้องจ้ะ และก็ขอบคุณไปพี่น้องพู้นจ้ะ หลวงพี่เพิ่นอยู่พู้นบ่เห็นดอกเนาะ เพิ่นยืนใส่บาตรอยู่พู้นพี่น้อง ยืนบิณฑบาตเรื่องๆพู้นจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลๆพู้น เพื่อนทุกคนได้รู้เนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกคนพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณผ่านสตรีมแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ดีใจแฮงพี่น้อง ตรวจสอบอยู่ 3 มื้อ ขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนจ้ะ ขอบคุณจากใจอีหลี ขอบคุณชุมชนชาวบ้านมิตรคีรีจ้ะพี่น้องจ๋า และก็ขอบคุณหลายๆ หลายๆองค์กรเนาะ ที่เขามาสนับสนุนผ่องพรรณเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพรรณก็เทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพรรณก็เทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพรรณก็เทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพรรณกับน้องจ๋าเนาะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณเด้อพี่น้องเด้อ เห็นคลิปผ่องพรรณแล้วก็อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านพี่น้องจ๋า บ่กดไลค์บ่กดคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยัง ผ่องพรรณขอแค่ว่า จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้องจ๋า ศุกร์สดใสอีกแล้วมื้อนี้ อากาศก็ครึ้มๆพี่น้อง สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ ผ่องก็ใส่บาตรเลิกงานกับพุ้นล่ะพี่น้องจ๋า 6 โมงครึ่ง 6 โมงแลงเกือบทุ่มหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง ผ่องพรรณก็ยังเจียดเวลา หาเฮ็ดเอาจนได้เนาะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ผ่องพรรณมาปิดไฟหน้าบ้านเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้องจ๋า ศุกร์สดใสอีกแล้วมื้อนี้ อากาศก็ครึ้มๆพี่น้อง สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ ผ่องก็ใส่บาตรได้คือกันพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณก็เฮ็ดได้ ผ่องพรรณเฮ็ดเข้างานตั้งแต่ 7 โมงครึ่งพี่น้อง 7 โมงครึ่ง ผ่องพรรณพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณจากใจจ้า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ หลายๆ หลายๆ องค์กรเนาะ ที่เขามาสนับสนุนผ่องพรรณ ใจให้ผ่องพรรณจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเด้อ ผ่องพรรณนั่น ตั้งแต่ผ่องพรรณผ่าน 60,000 อันจบ 60,000 นาที ผ่องพรรณก็บ่ได้ขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้องจ๋า สุขสดใสอีกแล้วมื้อนี้ อากาศก็ครึ้มๆ พี่น้อง สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ ผ่องก็ใส่บาตร ผ่องพรรณผ่องก็ใส่บาตรไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ผ่องพรรณก็มาดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คือเก่าเหมือนเดิมสดชื่นจ้ะ มื้อนี้ผ่องพรรณก็มีข่าวดีมาแจ้งข่าวให้พี่ๆ พี่น้องจ๋าเนาะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณชมรมไทบ้านมิตรจีดีทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเลยเด้อ ที่พี่น้องจ๋าเนาะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณชมรมไทบ้านมิตรจีดีทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเลยเด้อ ที่คนขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ แล้วก็ขอบคุณชุมชนไทบ้านมิตรจีดีทุกคนพี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเนาะ ที่เป็นกำลังให้ผ่องพรรณสำเร็จในมื้อนี้ บรรยากาศนี่ก็สดชื่นพี่น้องจ๋า สุขสมหวังปังๆ ทุกคนจ้ะ พี่ใจให้ผ่องพรรณจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเด้อ ผ่องพรรณนั่น ตั้งแต่ผ่องพรรณผ่าน 60,000 อันจบ 60,000 นาที ผ่องพรรณก็บ่ได้ขึ้น ใจให้ผ่องพรรณจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจของผ่องพรรณเด้อ ผ่องพรรณนั่น ตั้งแต่ผ่องพรรณผ่าน 60,000 อันจบ 60,000 นาที ผ่องพรรณก็บ่ได้ขึ้น ให้เบิ่งคลิปผ่องพรรณให้จบ แล้วก็เบิ่งอันผู้สนับสนุนให้ผ่องพรรณนำแน่จ้ะเนาะ เพื่อสิได้สนับสนุนผ่องพรรณไปนำเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจอีกไปพี่น้องพู้นจ้ะ หลวงพี่เพิ่นอยู่พุ้นบ่เห็นดอกเนาะ เพิ่นยืนใส่บาตรอยู่พุ้นพี่น้อง ยืนบิณฑบาตเรื่องๆ พุ้นจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลๆ พุ้น ผ่องพรรณผ่องก็ใส่บาตรไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ผ่องพรรณก็มาดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คือเก่าเหมือนเดิมสดชื่นจ้ะ มื้อนี้ผ่องพรรณก็มีข่าวดีมาแจ้งข่าวให้พี่ๆ จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้องจ๋า สุขสดใสอีกแล้วมื้อนี้ อากาศก็ครึ้มๆ พี่น้อง สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ ผ่องก็ใส่บาตรพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณจากใจจ้า เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์ ไปพี่น้องพู้นจ้ะ หลวงพี่เพิ่นอยู่พุ้นบ่เห็นดอกเนาะ เพิ่นยืนใส่บาตรอยู่พุ้นพี่น้อง ยืนบิณฑบาตเรื่องๆ พุ้นจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลๆ พุ้น ให้ผ่องพรรณสำเร็จในมื้อนี้ บรรยากาศนี่ก็สดชื่นพี่น้องจ๋า สุขสมหวังปังๆ ทุกคนจ้ะพี่ หลายๆ หลายๆ องค์กรเนาะ ที่เขามาสนับสนุนผ่องพรรณจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้องจ๋า สุขสดใสอีกแล้วมื้อนี้ อากาศก็ครึ้มๆ พี่น้อง สมุทรสาครบ้านผ่องพรรณ ผ่องก็ใส่บาตร ผ่องพันธุ์ผ่องก็ใส่บาตรไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ผ่องพันธุ์ก็มาดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คือเก่าเหมือนเดิมสดชื่นจ้ะ มื้อนี้ผ่องพันธุ์ก็มีข่าวดีมาแจ้งข่าวให้พี่ๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ผ่องพันธุ์จบแล้วก็ผ่านสตรีมแล้วเรียบร้อย ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคน พร้อมที่สิซอยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สู้จ้ะพี่น้องจ๋า ผ่องพันธุ์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ทุกคนเฮ็ดได้คือกันหมดพี่น้องจ๋า เวลาทุกคนเท่ากัน เทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพันธุ์ก็ได้คือกันพี่น้องจ๋า ผ่องพันธุ์ก็เฮ็ดได้ ผ่องพันธุ์เฮ็ดเข้างานตั้งแต่ 7 โมงครึ่งพี่น้อง 7 โมงครึ่ง ผ่องพันธุ์ได้คือกันพี่น้องจ๋า ผ่องพันธุ์ก็เฮ็ดได้ ผ่องพันธุ์เฮ็ดเข้างานตั้งแต่ 7 โมงครึ่งพี่น้อง 7 โมงครึ่ง ผ่องพันธุ์ไลฟ์สดที่ว่าขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เนาะ ผ่องพันธุ์ก็บ่ได้ไลฟ์เลยจ้ะ พอผ่านแล้วผ่องพันธุ์ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์เลยเนาะ ผ่องพันธุ์ก็ขอขอบคุณนำหม่องนี้พี่น้องจ๋า เทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คลิปก็อาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้ดัง อาจสิบ่มีจุดเด่นจุดสนใจ ผ่องพันธุ์ก็ใส่บาตรไปพี่น้องจ๋า คลิปนี้ผ่องพันธุ์ก็มาดูบรรยากาศยามมื้อเช้า คือเก่าเหมือนเดิมสดชื่นจ้ะ มื้อนี้ผ่องพันธุ์ก็มีข่าวดีมาแจ้งข่าวให้พี่ๆ